สำหรับชาว Twitch นะฮะทำยังไงให้สตรีมแล้วไม่มีเสียงเพลงในคลิปย้อนหลัง VOD ของ Twitch ง่ายๆ เข้าเว็บ Voicemeeter นะครับ ตามลิงก์นี้เลือก Banana โหลด Voicemeeter Pro นะครับ Restart หนึ่งรอบติดตั้ง เลือก Default Device เป็น Voicemeeter Input นะครับ Voicemeeter Aux ปล่อยมันทิ้งไป แต่เปิดไว้นะฮะ แล้วก็ Sound ที่เราใช้ Default ของ Windows ก็เปิดไว้นะครับ ส่วน Recording ก็ใช้ไมค์ตัวเดิมของเรา ไมค์ปกติที่เราใช้นะครับ ตรง A1 ครับ ตรงนี้ ติ๊ก แล้วก็เลือก Sound Card ของเครื่องเรา แล้วก็เปิดเพลงเช็คดู โอเค ได้ยิน ติ๊กที่เมนูครับ run ทุกครั้งเมื่อ Windows Start แล้วก็โชว์ที่ System Tray ด้วยนะครับ ก็เราจะเปิดตลอดการสตรีมนะครับ มันจะจำลองเสียงให้เรา คลิกขวาที่รูปลำโพงนะฮะ ไปที่ Sound Setting จะเห็น Advanced Sound Option นะฮะ ตัวอย่างนี้พี่แว่นใช้ Spotify นะ ถ้าใครใช้โปรแกรมอื่นเปิดเพลง ก็แล้วแต่นะฮะ ให้เลือกให้ตรง พี่แว่นจะเลือก Spotify และอันบนมันจะเป็น Output นะฮะ เลือก Output แล้วก็ Voicemeeter Aux Input นะฮะ ตรงนี้นะฮะ โบะมันก็จะจำลองเสียงของ Spotify มาอีกเส้นหนึ่ง ทีนี้เปิด Streamlabs ครับ ไปที่ Setting ครับ Output ครับ แล้วก็ติ๊กตรง Streaming ติ๊กถูกตรงที่ Twitch VOD ครับ ก็คือเสียงวิดีโอ on demand ย้อนหลังของ Twitch ครับ ติ๊กถูกไว้ แล้วก็เลือก Audio Track ตรงนี้เป็น 1 Twitch VOD Track ตรงนี้เป็น 2 นี่ฮะ ไปที่ Audio Desktop Audio Device 1 เลือกอันนี้นะฮะ ที่พี่แว่นเลือก Device 2 เลือกที่อันที่มีเขียนคำว่า aux นะฮะ ส่วนไมค์ก็เลือกไมค์ที่เราใช้ปกติเลย ที่หน้า Mixer คลิก Setting ครับ ตรง aux Voicemeeter aux อันที่ 3 ครับ ปิด Track 2 นั่นก็คือปิด Track Twitch VOD ครับ แค่นี้เวลาคุณสตรีมสดใน Twitch ทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงที่เราเปิด ผ่านโปรแกรมอย่าง Spotify หรือว่า Windows Media Player ได้ แต่พอย้อนหลังปุ๊บ เสียงเพลงจะไม่มีเลย จะได้ยินแค่เสียงไมค์กับเสียงเกม เสียงที่มันเล่นผ่านโปรแกรมที่เราเลือกไว้อะกับไอช่องจำลองเสียง Virtual อันนั้นอะมันจะหายไปเลย จบ